สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่โต๊ะข่าวบันเทิงเรื่องจริงของคนบันเทิงค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราสองคนค่ะมาที่คลองหกนะคะก็เพราะว่ากระแสของละครเรื่องสุดแค้นแสนรักค่ะที่เราได้ชมกันเป็นเพียงแค่สองตอนนะคะคือเมื่อคืนวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะหลายคนพูดถึงกระแสละครเรื่องนี้มากเลยนะคะว่าโอ้โหแรงมากนะคะโดยเฉพาะบทนางแย้ม
นางแย้มค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยมาบุกถึงบ้านของนางแย้มนะคะที่คลองหกแห่งนี้ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่บ้านหลังที่เห็นในละครนะคะเป็นบ้านหลังใหม่ของนางแย้มค่ะ
เออ
เพราะว่าตอนนี้ละครสุดแค้นแสนรักก็ยังคงถ่ายทำอยู่นะคะ
ค่ะ
และเดี๋ยวค่ะในช่วงเบรกที่สองนะคะ ก็จะมาพูดคุยถึงกระแสละครเรื่องนี้กับผู้จัดผู้กำกับรวมทั้งตัวแทนของนักแสดงด้วยนะคะ
อ่า
เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
ค่ะส่วนคืนนี้นะคะเราก็จะได้ชมละครเรื่องสิงกันนะคะซึ่งมีนักแสดงอีกคนหนึ่งในละครเรื่องนี้ที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวน่าจับตามองนะคะนั่นคือเอพศินค่ะซึ่งรับบทเป็นหมงนะคะหมงในละครนี่ก็เหมือนกับว่าเป็น
ค่ะ
ลูกบุญธรรมที่พ่อของพระเอกเอามาเลี้ยงไว้พูดง่ายๆก็คือมีศักดิ์เป็นพี่ของทรงกรดนั่นเองนะคะแต่ว่าทรงกรดอาจจะไม่นับว่าเป็นพี่
ค่ะ
เพราะว่าไม่ใช่สายเลือดเดียวกันนะคะแต่ว่าหมงนี่นะคะมีลักษณะนิสัยคือว่ามีความทะเยอทะยานค่ะอยากที่จะเป็น
ค่ะ
อยากที่จะเป็นหัวหน้าแก๊งเขี้ยวสิงแต่ด้วยความทะเยอทะยานและก็ ก็เป็นเหตุให้หมงนะคะถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือให้กับแก๊งมาเฟียอื่นในเรื่องมาทำลายแก๊งเขี้ยวสิงค่ะ
นานๆผมจะได้เล่น ในในในลักษณะของ คนที่ยิงปืนไม่เป็น ต่อสู้ต่อยตีไม่เป็นเนี่ยนี่นี่เป็นโอกาสครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งในการแสดงเลยครับ สนุกตรงนี้ตรงที่เขาสู้ไม่เป็นตรงที่เขาไม่มีกำลัง ไม่มีอำนาจแต่เขามีความทะเยอทะยานไอ้ความทะเยอทะยานเนี่ยทำให้ชีวิตคนเปลี่ยนไปมากมายไม่รู้กี่คนต่อกี่คนแล้วนะครับ
ความทะเยอทะยานของหมงนะคะจะทำให้สถานการณ์ต่างๆเลวร้ายลงอย่างไรแล้วก็ทรงกรดเองจะปกป้องอย่างไรนะคะน่าติดตามมากเลยทีเดียวคืนนี้นะคะสิงห์ค่ะก็ทุกค่ำคืนวันจันทร์แล้วก็วันอังคารนะคะสองทุ่มสิบห้าทางช่องสามค่ะ
ค่ะส่วนงานมหกรรมความบันเทิงฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปีไทยทีวีสีช่อง สาม นะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าการเตรียมงานเนี่ยใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ทันในวันเสาร์ค่ะ พี่ไก่วรายุทธนะคะ คนนี้ก็เร่งเตรียมงานในส่วนของงานพาเหรดค่ะ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เหล่าซุปตาก็ทยอยกันมาลองชุดตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ พี่อั๋นวิทยาบอยโชคชัยก๊อตจิรายุเกรทวรินทร์ส่วนฝั่งสาวๆนะคะคึกคักเป็นพิเศษค่ะ ทั้งไอซ์อมีนา มิวลักนารา มิ้นท์ชาลิดา เตยจรินพร ออมสุชา มิวนิษฐา แต้วณฐพร ยาย่า แล้วก็พี่เชอรี่เข็มอัปสร รวมทั้งพี่หมิวลลิตาด้วยนะคะ บอกว่าตื่นเต้นไม่น้อยกว่าคุณผู้ชมเลยค่ะ ที่จะได้สวมใส่ชุดตามคอนเซปต์ความสุขบุกโลกนะคะ ส่วนใครเป็นตัวแทนจากดาวดวงไหนบ้างลองไปฟังกันค่ะ
ปีแรกด้วยค่ะ ยังไม่เคยยังไม่เคยมาเดินพาเหรดเลยค่ะ นี่เป็นครั้งแรก
ทุกคนอลังการมากเลยค่ะเหมือนเดิมทุกปีนะคะ ปีนี้ก็จะยิ่งอลังการเพราะว่าเราจะเป็นดวงดาวกันแต่ละดวง พวกเราสามคนอยู่ในธีมดาวศุกร์ค่ะ
ค่ะ ส่วนน้องไอซ์จุดดาวอะไรคะ
ก็จะเป็นดาวยูเรนัสค่ะ ก็จะเป็นธีมสีขาวแบบนี้ค่ะ
อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าเป็นแค่ชุดที่มาลองเท่านั้น ซึ่งวันจริงขอบอกว่าอลังการกว่านี้แน่นอนใช่
อลังการ
เห็นว่ามีมีเครื่องหัวด้วย
ไหมคะพี่เตย มีเครื่องหัวด้วยมี prop หัวด้วยนะคะ
แค่บรรยากาศ fitting ก็จัดเต็มขนาดนี้นะคะ เชื่อมือว่าถ้าเป็นพี่ไก่วรายุทธของจริง อลังการดาวล้านดวงแน่นอนค่ะ ก็ไปเตรียมพบกับของจริงกันได้นะคะ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ที่ราชมังคลากีฬาสถานค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะที่เรียกว่าหลายคนนี่จับตามองกันเลยทีเดียวนะคะก็คือคอนเสิร์ตหล่อทะลุโลกนะคะก็จะมีขึ้นหลังจากที่การแข่งขันฟุตบอลจบไปนะคะเมื่อวานนี้ค่ะเราก็ไปเก็บภาพของหนุ่มเจมส์จิรายุและก็หนุ่มเกรทวรินทร์นะคะที่ไปซ้อมเต้นเป็นครั้งแรกค่ะโดยหนุ่มเจมส์นี่ก็ซ้อมเพลงโลค่านะคะ
โลค่าหรือว่าเรารู้จักกันดีในชื่อเพลงกาโวกาโวนั่นแหละค่ะ
เรียกว่าดังมากเลยทีเดียวนะคะเด็กตัวเล็กๆบอกยังร้องยังเต้นเพลงนี้ได้เลยนะคะเจมส์บอกค่ะว่าซ้อมเต้นเพลงนี้ค่อนข้างจะสนุกสนานเรียกได้ว่าเคยเรียนเคยเต้นอะไรมาก่อนหน้านี้งัดมาใช้หมดทีเดียวเพื่อเพลงนี้โดยเฉพาะนะคะ
ค่ะ อ่า <laughs> ค่ะ
ฟิตมากครับวันนี้เตรียมพร้อมแล้ววันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็เตรียมพร้อมเต็มที่ครับแล้วก็เตรียมท่าเต้นที่เรียกว่าดีที่สุดในชีวิตที่ผมเคยเต้นมาเลยครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงเต้นที่ที่เรียกว่าฝึกเต้นมาแล้วครับตั้งแต่ประมาณแบบอนุบาลประถมก็เริ่มฝึกมาหน่อยหนึ่งมัธยมก็เล่นฝึกมาแบบอย่างเชี่ยวชาญแล้วก็เรียกว่าใช้ตอนนี้ใหม่ <laughs> เพราะว่าเตรียมตัวกันเรียกว่าสาหัสกันเหมือนกันครับสำหรับพี่ๆทุกคนเลยที่ที่มาที่มาออกมางานนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเตะบอลมีทั้งมีพาเหรดด้วยมีทั้งโชว์มีทั้งเต้นมีทั้งร้องกันหมดเลยก็เรียกว่าน่าจะสนุกครับงานนี้น่าจะมันมาก
ในขณะที่หนุ่มเกรทนะคะก็ไปซ้อมเต้นเพลงคุณคือคุณค่ะเพลงนี้เกรทบอกว่าเคยร้องซ้อมเต้นมาบ้างแล้วตอนขึ้นคอนเสิร์ตหล่อมากๆแต่พอมาวันนี้เหมือนต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะเพราะว่าจะต้องโชว์ร่วมกับอีกสองหนุ่มก็คืออเล็กธีรเดชแล้วก็เจมมาด้วยนะคะแล้วก็เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้เต็มที่มากๆทั้งเรื่องของซ้อมเต้นแล้วก็ซ้อมฟุตบอลด้วยแล้วก็ยังเตรียมตัวเดินขบวนพาเหรดนะคะก็อยากให้แฟนๆมาให้กำลังใจกันเยอะๆค่ะ
อืม ค่ะ คนเดียวหลายหน้าที่เลยนะคะ
ค่ะ
มาเริ่มใหม่หมดเลย ก็สนุกดีฮะ แล้วก็มีท่าที่ต้องเปลี่ยนไปเยอะด้วย ก็พยายามจะเต้นให้เป๊ะที่สุดเพื่อความสุขของคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะหาให้เสี่ยวที่สุดให้เสี่ยวถูกใจทุกคนเลยครับ <laughs> ครับผมจัดเต็มแน่นอนครับ ตอนนี้ก็พยายามจะฟิตทั้งฟุตบอลจะฟิตทั้งเต้นก็จะทำให้สมบูรณ์แบบที่สุดครับผมก็วันจริงน่าจะเต็มที่
ค่ะแล้วก็สำหรับคอนเสิร์ตหล่อทะลุโลกนี้นะคะถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะไม่ได้ไปชมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะคะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราถ่ายทอดสดให้ชมกันนะคะทางช่อง
ค่ะ
สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด นะคะเวลา สองทุ่มสิบห้า ถึง สี่ทุ่มสิบห้า นี่ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ
ค่ะช่วงนี้ไปพบกับโต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศกับคุณป๊อปวราวุธเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมขอเริ่มด้วยข่าวดีของริงโกสตาร์อดีตสมาชิกวงสี่เต่าทอง The Beatles ที่ได้ขึ้นรับรางวัลศิลปินร็อกเกียรติยศจากหอเกียรติยศ Rock and Roll ครับ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเหล่าศิลปิน Rock and Roll ทั้งรุ่นใหญ่และรุ่นเล็ก ต่างก็ได้ไปรวมตัวกันอย่างคับคั่งที่เมืองคลิฟแลนด์รัฐโอไฮโอสหรัฐอเมริกา เพื่อร่วมพิธีจารึกชื่อศิลปินที่ประสบความสำเร็จ ให้เข้าสู่หอเกียรติยศ Rock and Roll หรือ Rock and Roll Hall of Fame ครับซึ่งหนึ่งในศิลปินที่ได้รับเลือกให้เป็นศิลปินเกียรติยศในค่ำคืนนั้นได้แก่ริงโกสตาร์อดีตสมาชิกวง The Beatles ที่ผู้ประกาศรางวัลก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แต่เขาคือพอลแมคคาร์ทนีย์อดีตสมาชิกวง The Beatles เช่นกัน โดยทั้งคู่ต่างก็สวมกอดกันบนเวที เรียกว่าเป็นภาพของมิตรภาพที่น่าประทับใจจริงๆ อีกทั้งยังมีโยโกโอโนะภรรยาของจอห์นเลนนอนอดีตสมาชิกวง The Beatles ผู้ล่วงลับไปแล้ว มานั่งยิ้มให้กำลังใจกับความสำเร็จของริงโกสตาร์ที่ด้านล่างอีกด้วยครับ คุณผู้ชมครับริงโกสตาร์ถือเป็นสมาชิกคนสุดท้ายของ The Beatles ที่ได้รับรางวัลเกียรติยศนี้ หลังจากที่ The Beatles เคยได้รับรางวัลนี้มาแล้วเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หลังจากนั้นบรรดาสมาชิกของ The Beatles ต่างก็ทยอยกันรับรางวัลเกียรติยศของเวทีนี้ เริ่มจากจอห์นเลนนอนที่แม้จะเสียชีวิตลงเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แต่เขาก็ยังได้ถูกจารึกชื่อในหอเกียรติยศนี้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ตามมาด้วยพอลแมคคาร์ทนีย์ที่ได้รับรางวัลนี้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และจอร์จแฮร์ริสันที่ได้รับรางวัลนี้เมื่อปี สองพันสี่ หลังจากที่เขาเสียชีวิตเมื่อปี สองพันหนึ่ง จนมาถึงริงโกสตาร์ที่ได้รับรางวัลในปีนี้ครับ โดยคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้าสู่หอเกียรติยศนี้ได้นะครับ นอกจากจะประสบความสำเร็จในการเป็นนักร้องร็อกแอนด์โรลแล้ว ศิลปินผู้นั้นยังต้องออกผลงานชิ้นแรกมาอย่างน้อยก็ต้อง ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปอีกด้วยครับ ทางรายการก็ขอแสดงความยินดีกับริงโกสตาร์มาณที่นี้ด้วยครับยังอยู่ที่เรื่องของวงการเพลงที่สหรัฐอเมริกากันนะครับ แต่จากเมืองคลิฟแลนด์เราจะย้ายมาที่กรุงวอชิงตันดีซี เมื่อเหล่านักร้องชื่อดังได้ไปรวมตัวกันที่ลาน National Mall เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เพื่อแสดงคอนเสิร์ตเนื่องในวันคุ้มครองโลกหรือ Earth Day ที่ต้องการสร้างความตระหนักถึงสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ โดยมีศิลปินชื่อดังมากมายมาร่วมงานอาทิ Fall Out Boy Usher และ Common ครับ คุณผู้ชมครับ จริงๆ แล้วคอนเสิร์ตครั้งนี้เขาจัดขึ้นก่อนวันคุ้มครองโลกที่จะตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนของทุกปี หรือก็จะตรงกับวันพุธนี้แล้วล่ะครับ อย่าลืมมาคุ้มครองโลกด้วยกันนะครับ ยังอยู่ที่วงการเพลงแต่เป็นวงการเพลงของอังกฤษครับ กับความรู้สึกของไซมอนคาวเวลที่เซนมาลิกถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกวง One Direction เขาบอกนะครับว่าในฐานะที่เขาเป็นผู้แจ้งเกิดให้กับวง One Direction จนโด่งดังไปทั่วโลก เขาว่ารู้สึกช็อกจนอยากจะกระโดดตึกตายเมื่อได้ยินข่าวนั้น แต่ก็เคารพในการตัดสินใจของเซนมาลิกครับ ตอนนี้สิ่งที่เขาทำได้ก็คือ การนำพาสมาชิกอีก สี่ คนที่เหลือของ One Direction ไปสู่ความสำเร็จอย่างที่ควรจะเป็นครับ ไหนๆก็พูดถึงเซนมาลิกกันไปแล้วขอขอปิดท้ายด้วยภาพของหนุ่มเซนที่ปรากฏตัวเป็นครั้งแรกต่อหน้าสาธารณชนและสื่อมวลชน ด้วยการควงแขนคุณแม่ของเขาไปร่วมงานประกาศรางวัล Asian Awards ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษครับ โดยในวันนั้นนะครับเขาก็มาในลุคใหม่ด้วยการโกนศีรษะ แต่เขาก็ยังเป็นกันเองกับแฟนๆเหมือนเดิม โดยเขาเข้าไปทักทายและถ่ายภาพเซลฟี่กับแฟนๆด้วยล่ะครับ และในค่ำคืนนั้นเขายังได้รับรางวัลความสำเร็จในวงการดนตรีอีกด้วย ในฐานะที่เขาเป็นศิลปินเชื้อชาติปากีสถาน ที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวเอเชียเราครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวในแวดวงดนตรีที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ K-ป๊อป ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะในช่วงของทอล์คค่ะ เราก็จะมาพูดคุยถึงกระแสสุดแค้นแสนรักนะคะ ซึ่งหลายคนได้ชมไปแล้วเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเพียงแค่ สอง ตอน แต่ว่ากระแสนี่มาแรงมากทุกคนบอกว่าชอบมากเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของตัวยายแย้มเนี่ยนะคะ ยายแย้มเนี่ยนะคะโอ้โห ทุกช็อตทุกฉากที่ออกมาเนี่ยนะคะ สามารถที่จะตรึงคนดูได้จริง ๆ ด้วยกระแสของยายแย้มเนี่ยนะคะทำให้เรานะคะได้มาพูดคุยกับผู้จัดละครเรื่องนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่หนุ่มกรีด
ครับ สวัสดีครับ
แล้วก็พี่อดุลประยันโต
สวัสดีครับ
นี่ก็เป็นผู้กำกับ
ด้วยใช่ครับ
นะคะแล้วก็หญิงรัฐา
สวัสดีค่ะ แล้วก็พี่บอยด้วย
ค่ะ
สวัสดีครับ
หญิงรัฐาเมื่อคืนนี้หลายคนบอกว่าโอ้โหฉากอ่าเป็นลม
เป็นลมค่ะ
ล้มเอง
อากาศอากาศเมืองไทยร้อนค่ะ
แต่นี่แน่ใจนะคะว่าหญิงไม่ใช่แม่น้อยนะ
อันนี้แม่น้อยมาก วันนี้แก่มากเลยครับ เป็นใครอ่ะ
เหมือนแม่ไหม
แม่ไหม
ก็เนี่ยลูกแม่
ก่อนทำเรื่องเนี้ยก๊อฟเลยบอกให้ก๊อฟใครในเสื้อผ้านะ
กับแม่
ก็พี่น้อย
แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะงงว่า เอ๊ะ เมื่อคืนเนี่ย ดูหญิงยังเซ็กซี่อยู่เลยนะ แต่ทำไมมาวันนี้เนี่ยถึงอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้อายุ
ตอนนี้
ห้าสิบจะห้าสิบแล้วค่ะ
ห้าสิบแล้วนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะเราแบ่งออกเป็นสามรุ่นด้วยกัน
ใช่ครับ
นะคะ รุ่นที่เราชมไปเนี่ยช็อตแรกเลยภาพเปิดออกมาเนี่ยจะบอกว่าเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า
สิบห้า ครับ
ค่ะ แล้วหญิงก็นุ่งกระโจมอกมาเลย
ใช่
ตอนนั้นประมาณสิบเจ็ดอะค่ะ ตอนนี้สี่สิบเจ็ด
เหมือนตอนแรกออกมาเอาค่าตอนด้วยครับผม แวบๆมาแล้วก็หายไป
ค่ะแล้วก็มาอีกทีก็จะเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้านะคะแต่ว่าวันนี้ที่ถ่ายอยู่เนี่ยคือ
สามสิบห้า ครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
สี่สิบห้า สี่สิบห้าสุดท้ายและพาร์ทสุดท้ายแล้วครับ
สี่สิบห้าแล้วก็ถือว่าอยู่ในช่วงของสุดแค้นแสนรัก
ค่ะ
ครับ
ใช่
แล้วก็เป็นบ้านหลังใหม่ของยายแย้มด้วยใช่ไหมคะ
ของแย้มครับผมครับ
นะคะ
เออ
อ่ะแต่ว่าก่อนจะมาพูดคุยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเนี่ยนะคะเราก็ต้องพูดถึงปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสิบห้า ก่อนเอาตัวของพี่หนุ่มกับพี่ดุลก่อน
ครับ
ทำไมเป็นผู้กำกับร่วมเพราะพี่ดุลเขาเก่งๆนะผู้กำกับภาพยอดเยี่ยมตั้งหลายเรื่องนะคะ
ฮะ ใช่ใช่ก็คือจริงๆผมกับพี่ดุลน่ะทำงานกันมาเกือบทุกเรื่องนะทำงานมาหลาย
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับเกือบทุกเรื่อง
เป็นหลายสิบปีแล้วครับแล้วก็ทำเหมือนทำงานด้วยกันมาครับก็พอถึงเรื่องนี้ด้วยด้วยตัวแสดงที่เยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็หนึ่งเรื่องที่สองคือเรื่องของปีพศเรื่องเรื่องการการเป็นพีเรียดด้วยในส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยมันคือการดูอะไรมันอาจจะลำบากอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเอองั้นเป็นเรื่องนี้ขอมาทำงานด้วยกันเลยได้ไหมอะไรเงี้ยก็ช่วยกันดูกันไปเลยอะไรเงี้ยทั้งการ
ค่ะ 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 อืม
ครับ
แสดงทั้งอะไรเงี้ยมันก็ได้วางวางวาง character หรือวางวางวางการเล่นของแต่ละคนได้ดีได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยชวนกันมาก็เลยทำกัน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้างคะพี่ดุลคะ
ครับ
โอ้ยสบายใจครับทำงานพี่หนุ่มมานานเหมือนรู้ใจหมดแล้วครับคือมองซ้ายมองขวามองหน้าก็โอเคละตรงนี้นะใช่แบบนี้ถูกแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
เลยครับมัน
แล้ว
ค่ะ
นานมาก
ก็หลายๆคนชมด้วยว่านอกจากความแซ่บของนักแสดงแล้วเรื่องขององค์ประกอบศิลป์ต่างๆ
อืม ค่ะ
ทำได้เนียนมากไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายหรือว่าบรรยากาศรอบๆบ้านก็ดูเป็นแบบบ้านชาวบ้านจริงๆอะ
เออ
ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะฮะ
อืมอันนี้คือได้ช่วยกันยังไงบ้างคะในส่วนนี้
ครับ ก็คือคือก็ต้องไปดูตั้งแต่แรกด้วยกันนะครับคือหมายถึงว่าทำกันก่อนว่าว่าโทนเรื่องจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ทำกันอย่างท้องนาเราก็ถ่ายกันมาแล้วนะตั้งแต่ผู้ใหญ่ลีอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ครับก็เคยอยู่กับนากันมากันกว่าจะจบเรื่องอะไรเงี้ยก็นานมาพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็พอเสร็จพอเรื่องนี้ด้วยความที่ที่มันเป็นเป็นเป็นพีเรียดเป็นนามีมีอะไร
อ่า
มีควายมีอะไรเต็มนาไปหมดอ่ะมันต้องเป็นบรรยากาศนะครับ
ต่างๆนานาก็คือก็เลยเพราะพี่ดุลก็ผมอะผมบอกก่อนว่าผมเป็นคนกรุงเทพ
ค่ะ
แต่พี่ดุลเป็นคนต่างจังหวัด
ใช่เคยเห็นเคยเห็น
ฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะรู้บางจุดบางมุมอ๋อเขาเขาเอ่อสมัยนั้นใส่บาตรแบบนี้ก็ต้องมีเถียงกันนะตอนแรกผมไม่เคยเห็นไม่ใช่นะพี่ว่าพี่ไม่ใช่นะใช่ใช่อย่างเงี้ยคือเขาจะเห็นวิธีการใส่เอ่อจีวรจีวรพระใส่แบบนี้เขาถือถือไอ้นี่ไปเวลาไปซื้อกับไปซื้อกับก๋วยเตี๋ยวก็ต้องเอาชามไปอะไรเงี้ยเราอ๋อทำไมสมัยนั้นเราคือ
อ่า
ค่ะ
ถุงพลาสติกอะหรือว่าอยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ยไอ้พวกจุดปีกย่อยอะไรเงี้ยพี่ดุลเขาก็
ใช่
อยู่ไฟอย่างนี้นะ
เขาจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่ใช่
ห้ามกินแกง
เออเออใช่
เคยเห็น
ขี้เหล็กนะ
ใช่
เคยเห็นใช่
ตอนอยู่ไฟ
ถูกถูกแต่ว่าอันนี้ไอ้ไอ้ปีกย่อยจริงๆแล้วอันใหญ่ๆจริงๆแล้วต้องยกยกความดีความชอบให้กับพี่ยุ่น
ค่ะ
อ๋อผู้เขียนบท
อืมใช่ครับ
ใช่ใช่พี่ยุ่
อืม
รายละเอียดเยอะมาก
นนี่คือแบบว่าโอ้โหรายละเอียดเยอะมากอ่าฮะ
อ่ะและอย่างหญิงนะคะหญิงนี่ก็เติบโตในกรุงเทพอ่ะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมาได้แบบนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยหญิงจริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่เด็กจนโตก็จริงๆคุณแม่ก็เป็นคนต่างจังหวัดดังนั้นเนี่ยก็จะถูกเลี้ยงมาแบบทั้งในต่างจังหวัดแล้วก็กรุงเทพแต่ว่าใช้ชีวิตในกรุงเทพนะทำกับข้าวช่วยคุณแม่อะไรเงี้ยก็เคยทำมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นก็ไม่ได้รู้สึกไม่ได้รู้สึกแตกแตกต่างอะไรเงี้ยอืม
อ่ะ เออ ค่ะลูกกระโจมอกรู้สึกไงบ้าง
เย็นดีค่ะ
กลัวหลุดไหม
ไม่ไม่เราล็อกไว้อย่างดีค่ะเราล็อกไว้อย่างดีใช่ค่ะ
พี่บอยพี่บอย
ครับผม
พี่บอยเป็นคนต่างประเทศ
ผมคนต่างประเทศครับผม
ประเทศไหน
คุ้นเคยมากกับบ้านนอกครับผมตอนเด็กๆนี่ผมอยู่ต่างจังหวัดเลยนะครับ
ค่ะ
ไอ้กอเทปแบบนี้ผมก็เคยกอครับผม อะไรเงี้ย
แต่ว่าพี่บอยในละครเรื่องนี้บอกไม่อยากทำนา
ครับผมใช่ครับเพราะว่ารักสบายครับแล้วก็เป็นคนที่ห่วงสมบัติแม่พอสมควร
ก็ผมว่า
เกือบดีแล้วนะเกือบดี
นะคือจริงๆมันก็เหมือนมันจะยุคนึงอ่ะที่คนก็มีความรู้สึกว่าคืออยากเข้ามาทำงานในเมืองมากกว่าก็คือคือมีนาก็ขายนาไปทิ้งนาไปไม่ไม่ทำปล่อยให้ให้คนแก่ทำอะไรคิดว่าทำการทำนาแล้วแล้ว เชยหรือว่าอะไรเงี้ยก็อยากจะไปหาความความสมัยใหม่อะไรเงี้ยก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่าเป็นอย่างนี้
แล้วตัวแย้มเองล่ะ
ครับ
ตัวนี้มีคนพูดถึงมากว่าทำไมต้องแรงขนาดนี้ต้องพูดจาขนาดนี้
ขนาดนั้นเลย
โอ้ยผมว่าคนจริงๆเยอะกว่านี้มั้งครับ
เคยเห็นครับเคยมีนะคนอย่างเงี้ยเคยเห็นเลยเราเราเคยสัมผัสจริงๆ
คือจริงๆเขาคือถ้าแบบเอ่อตามจริงแล้วอ่ะเขาเขาก็มีมีมีปมกับตั้งแต่ตั้งแต่คือเขาได้ลูกสะใภ้ที่ไม่ดีอยู่แล้ว
ก็ไม่ชอบกันอยู่แล้วโดยพื้นฐานไม่ชอบกันอยู่แล้วมีเรื่องกันมา
มี สามีตายอีกเพราะคนนี้ก็เหมือนตัวซวยเข้ามาเออเหมือนเอาตัวซวยเข้ามาไว้ในบ้านเงี้ย
คือหลายคนบอกว่าเอ๊ะแค่แบบว่าเอาเอาน้ำออกจากนาไหลผ่านเนี่ยมันแค้นขนาดนี้
ถูกอันนี้คือหนึ่งส่วนต้องมีแค้นแต่ว่าอย่างที่บอกไงก็คือฉันไม่ชอบอยู่แล้วตั้งแต่เป็นเป็นสะใภ้อยู่แล้วก็ไม่ชอบแล้ว
ไม่อยาก
ไม่อยากได้ถูกต้องอันนี้มันไปปมมากันอยู่แล้วแล้วฉะนั้นมันก็เลยผ่านทั้งหมดก็เลยรวมว่าอีซวยอีบ้านเนี้ยคือซวยสำหรับบ้านบ้านฉัน
อ๋อโดนัทก็เลยซวยไปเลย
ไปเลยทุกอย่างแล้วก็พอเสร็จร้อยปุ๊บไปเจอกับกับเอ่อเบนซ์อะไรเงี้ยไปเจอคนอื่นที่แบบเบนซ์เขาก็ไม่ยอมเขาก็แรงเกินมันก็เลยว่าผูกกันอันนี้คือความแรงแต่ว่าถ้าแบบดูดีๆแล้วอะตัวที่จะเป็นคนที่จะบอกว่าอะไรถูกอะไรผิดคือตัวพี่แหม่ม
แรง
อ๋อพี่แหม่ม
ตัวอ่ำใช่คือต้องแบบไปเกิดเรื่องปุ๊บพี่แหม่มก็จะมาบอกว่าอย่าทำแบบนี้นะเป็นแบบนี้แล้วเป็นอย่างนี้คือจะมาสอนลูกพยายามถ้าเกิดดูต้องพยายามดูตัวนี้ด้วยอย่าสนุกกับตัว
ตัวแย้มเกินไป
ข้อคิดในทุกๆครั้งที่ออกอากาศไป
มีมีมาเบรกกันไว้ตลอดว่าทำอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้นะทำอย่างนี้มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี
แล้วถ้าเกิดดูไปเรื่อยๆทุกคนมันจะบอกมาเองว่าแต่บางคนบอกเอ๊ะกว่าจะถึงรุ่งกว่าจะผลกรรมหรือไม่แล้วทำทำให้แรงไม่จริงๆมันบอก
มีแล้วมีบอก
พยายามดูพยายามขอดูตัวอื่นด้วยอะไรเงี้ยใช่
นะแต่ว่าทำไมเนี่ยหญิงรัฐาเนี่ยเปลี่ยนจากโลมมาเป็นบอยก็ต้องติดตามกัน
ต้องติดตามค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าโอ้โหยั่วโลมมากเหลือเกินนะคะแต่ทำไมอยู่ๆกลายเป็นบอยส้มหล่นที่บอย
ใช่ครับผม
เพราะมันต้องมีเหตุ
ไม่รู้เวรกรรมของผมหรือเปล่า
นี่เมียนะ
เมีย
แต่ก็เวรกรรมจริงๆนะเพราะว่าจริงสุดานี่ก็ร้ายมากนะคะ
โอ้โหตอนหลังร้ายมากอยากให้ติดตามครับ ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
แล้วอีกหนึ่งคำถามบอกว่าทำไมถ่ายนานจังหนึ่งปีสี่เดือน
คือหลายๆอย่างอะครับด้วยด้วยอย่างอย่างเอาก่อนอย่างนาเหมือนกันอะคือตอนแรกไปถ่ายเสร็จปุ๊บก็ก็ยังถ่ายไม่เสร็จอะไรเงี้ยด้วยหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นหน้าฝนอะไรปุ๊บก็ต้องรอนาแต่ถ่ายไปแล้ว ก็รอนานไปหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับที่จะเห็นภาพที่สวยทุกคนบอกโอ้ยสวยจังเลยสวยจังเลย
จริงๆมันสวยๆนะสวยต้องรอ
ดู
แบบว่า
ครับใช้เวลาใช่ครับ
ต่อเนื่องคือในละครดูต่อเนื่องนะ
ใช่ใช่
ใช่
แต่จริงๆแล้ว
เพราะว่ามันจะเรื่องมันต่อเนื่องอย่างที่บอกเรื่องมันต่อเนื่องไม่ไม่
ต้องรอ
ต้องรอ
สามารถแบบว่าข้ามอะไรได้จะไปต่อนาอื่นก็ไม่ได้เพราะว่ามันมีปัญหาอยู่ที่ไอ้ไอ้กระต๊อบอันนั้นนะครับก็เลยก็ต้องต่อตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับอือฮึอือฮึ
อ๋อ อ๋อค่ะนะนี่คือความประณีตในการถ่ายทำ
ครับ ครับผม
นะคะอ่ะท้ายนี้สั้นๆเมียจะฝากละครเรื่องนี้มาแรงทีเดียว
อ่าพี่พี่หญิง
อ่ะพี่บอยก็ได้
พี่หนุ่มแหละพี่หนุ่มดี
เอากันนะเอานะเอา
สนุกมากครับอยากให้ติดตามทุกๆตอนเลยครับแต่ละตอนมันก็จะมีความเข้มข้นของตัวละครไปอย่างที่พี่หนุ่มบอกฮะว่าละครตัวนี้มันมีทั้ง
กว่า
คนที่แบบเขาเรียกว่ามีแต่ความแค้นแต่มุมหนึ่งบางตัวละครก็จะบอกเหมือนกันว่าไอ้ความแค้นและผลมันที่ได้มันจะคืออะไร
อืม
จริงๆมองทุกๆตัวละครอย่างพี่หนุ่มบอกแล้วมันจะเข้าใจชีวิต
อ่า
คุณแยมเขามากขึ้นอืม
เขาบอกเลยว่าละครเรื่องนี้คุณแม่จะชอบมากเลยเพราะว่าคุณแม่จะคิดถึงสมัยก่อนไงแม่ผัวกับลูกสะใภ้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีอยู่จริงๆนะนะคะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ผมขอฝากผู้กำกับผม
วันนี้ ค่ะ
อีกคนหนึ่งนะครับไว้ไว้ในวงการใช่ครับ
เขาเก่ง
นี่ไม่ต้องฝากแล้วมั้งคะฝีมือขนาดนี้
หน่อยก็คือจาก ผู้กำกับเอ่อผู้กำกับรายการไปแล้วครับตอนนี้ก็จะมากำกับกำกับละครจริงๆเป็นผู้กำกับจริงๆอะไรนะครับก็เรื่องหน้าก็มีแล้วครับ
อ่า แต่คอจริงๆอ๋อ มีแล้วเหรอคะ
ครับมีแล้วครับ
เดี๋ยวค่อยมาถามค่อยมาถาม
ครับ ฝากด้วยครับผม
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากเลยที่เบรกกองแล้วก็มาให้เราได้พูดคุยกันสดๆในรายการโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะก็ต้องของดเก็บตกแล้วก็ตะลุยกองถ่ายนะคะ
ขอบคุณค่ะ ตะลุยกองถ่ายนะคะค่ะช่วงนี้เราลากันไปเลยนะคะกลับไปที่คุณไก่แล้วก็คุณเอิญค่ะโต๊ะข่าวบันเทิงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยชีช้ำ